สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันแบบนี้นะครับ ผมก็มีกับข้าวกับปลานะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน และกับข้าวของเราวันนี้นะครับ เป็นน้ำพริกนะครับ ผมแล้วก็มีเขียดทอด แล้วก็ปูนาต้มนะครับ ผม
โอ้โห
วันนี้น้ำพริกผักทอดครับ นี่น้ำพริกของเรามีสามอย่างเลยเอ้ยไม่ใช่ดิสองอย่าง
โอ้
เป็นน้ำพริกกะปิ แล้วก็น้ำพริกหนุ่มนะครับ แล้วก็น้ำพริกน้ำปลานะครับ
น้ำจิ้ม
ผมจิ้มกับปูนาไง
โอ้ย
เออ
หวานเลยวะเนี่ย
แล้วก็กินแบบข้าวเหนียวครับ วันนี้กับข้าวของเราแบบบ้านๆนะครับผม เขียดงี้ ปูงี้ ผักทอดงี้
มันสูงมากเลยเขียดอ่ะ
เออลองลอง
เออมันยืดเห็นปะ
อ่ะ เขียดไทโยโหหิ้ว
เขียดชัยโย อืม
มาเด้อคุณผู้ชมกินข้าวด้วยกัน
อืมกรอบ
กับข้าวง่ายๆครับผมแต่อร่อยมากเลยพริกกะปินี่ อือหือ
พอดีเลยเขียดอ่ะ
ผมชอบ อืม
พอดีเลย
เค็มก่อน
พอดีเลย อืม
เขียดตัวไม่ใหญ่เขียดตัวประมาณนี้อร่อยนะ อืม
กระดูกมันกำลังอ่อน
อืมใช่ อืม
นี่เลย มะเขือยาว
ไก่เขียดแอบไม่กรอบอ่ะชอบไม่นานนะ
อ๋อ
อืม เหนียวเหนียวหน่อยไม่กรอบโดนลม
โดนลมแป๊บเดียว
อืม
มะเขือ
ไปปูนาก่อน
ใส่น้ำพริกแมงดามาด้วยเหรอใส่แมงดาเหรอ
ใช่ อันนี้แมงดาอยู่ฝั่งนี้นมอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
มันปูหน้าแรงแล้วคุณผู้ชมมันมันละ
ปูตัวเมีย นี่นะ เอาข้าวใส่อองมัน
อืม
จิ้มอย่างเงี้ย
นึกถึงตอนเป็นเด็ก
ได้
กินจ้ำจ้ำปูนาเนี่ยแหละคุณผู้ชมไปก่อนไปโรงเรียน นนท์บอกว่าตัวเมียตัวผู้ เออ
<laughs> เห็นมันเป็นเบนๆข้างหลัง
อะไรว่าเห็นเป็นตัวเมียหมดอ่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ จิ้มเข้าไป
นี่อันตัวเมียของจริงเนี่ย
มันก่อนตัวเมีย
มันมาก
มันเลยเหรอ
ใช่
อือหือ ปูอย่างมันเลยคุณผู้ชม ดูได้แต่มันก่อน
เขียดก็มัน อือตัวนี้
กับข้าวหลายอย่างไม่รู้กินอะไรอีก
ซูชิเขียด
ดอกแครทอด
เราใครห้องเหรอ
อืมดอกแครก็มี ถึงไม่มีใครแคร์ก็ยังมีดอกแครวะ
อือหือ
อันนี้แมงดา สีเนี่ยสีเนี่ย อืมอันนี้พริกนมสลุ่ม
อืม
นี่ดอกแครก่อน
เอา
จะได้มีคนแค
เฮ้ย ผมไม่เคยกินนะเนี่ยเอามาทอดเงี้ยดอกแค อืม
นะ
ขมขมหน่อยๆแล้วมันหอมมากดอกแค
ใช่ ขมขมกรอบกรอบอร่อยนะดอกแครทอด
ใช่ น้ำพริกกะหล่ำอ่ะ อือหือ โป๊ะ
อือหือ แบบ มันแทบทุกตัวเลยคุณผู้ชม ปูหน้านี้ไม่ผิดหวังอะเริ่มหน้าแรงแล้วมันเข้า เข้านี่นะจำศีลเหรอ
ใช่
เขารู้
เข้าอุดเอาเปล่าไม่รู้เนี่ย อืมครับ
เมื่อก่อนมีเยอะตอน ทำนาเมื่อก่อนนะคุณผู้ชมกลางทุ่งกลางนาปูเยอะ
โอ้ย หน้าที่เขาทำข้าวกันอ่ะผมได้เป็นถุงปุ๋ยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
บางแต่แซ่บ
อะไร
เขียดอ่ะ
อืม
ตัวตัวมันบางไงแต่มันแซ่บ
ที่ว่าตัวน้อยอร่อย
<laughs>
อือ
ตัวกันเนี่ย
เขา ก็ขยันมาเนาะ
แต่ว่ายังจับมาเพราะมันมันทุกตัวเลยเนี่ยตัวผู้ก็มัน
อืม กินข้าวกับผักอร่อยจริง
สุดยอดแล้ว กุยน้ำพริกขึ้นมา
ปูนาดำ
เอาตัวนั้นมาจากไหนนะ <laughs> มันดำกับเพื่อน
อ่ะคนยังไม่ดำอ่ะ เฮ้ย
ไม่ดำหรอก มันก็ขาวอยู่ <laughs> อันนี้ปูหินเนี่ยดำปิดเลย
โอ้โห อย่างมันเลย
ไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยอะ
อืม
กับข้าวเยอะ
กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
อร่อยทุกอันเลยนะ
เขียดก็อร่อยปูก็อยากจะจ้ำออง
ก็ไปไล่คุบเปียทีตัวนี่เขียด
ใช่ ขยันเนาะ
ใช่
ตัวเล็กด้วย
ตอนผมไปหาเอาไฟแบบว่าสองตามันให้มันอยู่นิ่งๆคุบเอา
ตอนที่ ไปจับอึ่งอ่ะคุณผู้ชมตัวใหญ่คนนี้ตัวแบบเบิ่มเบิ่มผมยังไม่จับเขียดเลย
อืม อืมแต่นี่มันเล็กมากเลยนะ
อืม ตัวเล็กอร่อยมันกินได้ทั้งตัวเลย
ดอกแคร์ กินแล้วจะได้มีคนแคร์
อืมกินเยอะๆ แต่เขาคนคนล่าสุดจะได้ไม่ต้องทิ้ง แต่ก็ทิ้งดูแล้ว
เดี๋ยวดอก เดี๋ยวหนัก
เดี๋ยวลองดู นี่ตัว
ปูดำครับปูดำ
ตัวดำเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
มา
<laughs>
โอ้
เออ
โห
ขอกล้ามขอกล้ามขอกล้าม
เขาบอกว่า ของแปลกๆนี่มันยังอร่อยนะเขาบอกว่า
อ่าแน่นอนเดี๋ยว
เออ
ไม่เอากลับมา แหละ
มาเอามา
ไม่ได้
อืม
ออกมันมากคุณผู้ชม สีเหลืองสีเหลือง
เห็นไหมบอกแล้วอย่าดูคนแค่ภายนอกอย่าดู
ยิบมับอย่างเร็วเลย
อย่าดูแค่ภายนอกเห็นไหมดูข้างในด้วย
เนาะ
อืม
ข้างในมันมีของอร่อยอยู่นะ
ดูเออซ่อนความแซ่บความอร่อยไว้นะบางบางอย่างอ่ะดูข้างนอกอาจจะไม่แซ่บ ไม่น่ากินอะไรอย่างงี้ เนาะ
มีบอสดำอ่ะ
บะหมี่แล้วเอาตัวใหญ่นะมีไหม เนี่ย มากินมากันเอากัน
ไหนตัวไหนเนี่ย
อืม
อันนี้ก็น่าจะมีผมว่า มีแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เอามา
มีการเลือกก่อนด้วยนะพี่เกียว
จำอองเนาะ อืมครับ
ปูนาปูนาปูนา
อืม
โอ้โหสดเลยเหรอ
เออ รดเลยผักบ่ได้กินเลยบ่ได้กินปู ดอกแคไปไหนนะนี่ไง กินเยอะๆอืม
ออกไม่จะละ
อืม
หมดยังดอกแค
นั่น
นี่นี่
เอา ขอดอกแคหน่อยดิ มีอีกบ่ ต้องทอดร้อนๆแล้วกินเลยคุณผู้ชมมันกรอบอันนี้เรา กว่าจะมากินมันก็ แป้งมันไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
โดนลมได้อะ
อืม แป้งอร่อย
อื้อหือเนื้อหวาน
ไม่ใช่ปูปักมือเลย สุดยอด เมนูวันนี้ อิ่ม เด่นของกินเลย
เกลียดเต้น
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินข้าวกินปลาด้วยกันกับข้าวของเราวันนี้นะครับก็เป็นปูนาต้มแล้วก็เขียดทอดแล้วก็ผักทอดนะครับผมน้ำพริกสามอย่างน้ำปลาหนึ่งอย่างครับผมวันนี้อร่อยมากเลยนะครับผม
สุดยอด
ข้าวไม่ค่อยแตะกินแต่กับวันนี้ <laughs> ไปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ